มาเข้ามา คนที่เข้าใจ ห่วงใยดูแลสุขภาพกายด้วยหัวใจ ด้วยแนวคิดใหม่ แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตชีวากับการติดตามสถานการณ์โรคร้ายที่หลายๆคนกังวลใจไม่ใช่เฉพาะคนไทย แต่ว่าเป็นสิ่งที่คนทั่วโลกกำลังให้ความสนใจแล้วก็เป็นห่วงนะคะ ว่าสถานการณ์จะรุนแรงมากขึ้นไปกว่านี้หรือเปล่า เนื่องจากว่าตอนนี้มีคนเสียชีวิตอยู่ในระดับหลักพันแล้ว นั่นก็คือโรคอีโบลานั่นเองนะคะ หลายๆคนก็บอกเฮ้ยอีโบลาเป็นโรคอะไรเหรอมันน่ากลัวมากเลยมันจะมาติดเชื้อแพร่พันธุ์จะขยายกระจายไปทั่วโลกแล้วเราจะตายกันเป็นเบือเหมือนในหนังหรือเปล่านี่มันจะถึงเป็นวันสิ้นโลกหรือเปล่าฟังกันไปแล้วก็น่ากลัวกันไปใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันว่าโรคอีโบลานั้นมีหน้าตาเป็นอย่างไร มีอาการเป็นอย่างไร มีการแพร่ระบาดอย่างไร และมีวิธีการป้องกันได้หรือไม่รวมถึงสถานการณ์ล่าสุดในประเทศไทยด้วยวันนี้ดิฉันอยู่กับแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒินะคะจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอศุภมิตร ชุณห์สุทธิวัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงอีโบลาตอนนี้ทุกคนกลัวมากเลยนะคะกลัวจะเหมือนแบบในหนังฝรั่งนะคะ
ครับ ครับ
หลายต่อหลายเรื่องไม่ว่าจะ outbreak ไม่ว่าจะอะไรที่เราคุยกัน มันเหมือนเป็นแพร่จากส่วนเล็กๆแล้วค่อยๆกระจายต่อเหมือนกับเป็นใยแมงมุมขยายขยายแขนงออกไปแล้วกลายเป็นติดทั่วโลกโอกาสจริงๆของอีโบลามันเป็นไปได้อย่างนั้นไหมคะคุณหมอ
ที่เขาเอามาเป็นตัวอย่างนะหรือว่าเอาเป็นรูปแบบในหนังเนี่ยนะครับเขาใช้
เป็นตัวอย่างมีจินตนาการ ค่ะค่ะ
รูปแบบของ โรคไข้หวัดใหญ่ระบาดใหญ่
อ๋อค่ะ
นะครับแต่สำหรับอีโบลาเนี่ยแตกต่างมาก
อ๋อแตกต่างนะคะ
คงจะไม่เกิดการระบาดใหญ่ขนาดนั้นครับ
ค่ะ ถ้าย้อนกลับไปต้นตอของอีโบลานี่มันมาจากไหนมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะคุณหมอคะ
เขาเข้าใจกันว่ามันเป็นไวรัสที่อยู่ในสัตว์นะครับ
อ๋อค่ะ
ที่ สงสัยกันอยู่เนี่ยเชื้อเนี่ยคงมีต้นตออยู่ในค้างคาว
อ๋อค้างคาว
ที่อยู่ในแอฟริกานะครับไม่
แอฟริกาค่ะ
ใช่ค้างคาวที่อยู่ทั่วๆไปนะครับ
ในเมืองไทยอยู่ในถ้ำราชบุรีอะไรไม่ใช่ <laughs> ค่ะค่ะ
ไม่ใช่ฮะค้างคาวที่เขาเจอคือในแอฟริกานะครับเชื้อนี้เนี่ย
ค่ะ
คงจะติดต่อมายังสัตว์ป่า
แพร่ให้สัตว์ป่าตัวอื่นๆค่ะ
ก็คลุกคลีอยู่กับสัตว์ป่าตัวอื่นนะครับ
ค่ะ
แล้วคนแอฟริกันเนี่ยซึ่งในตอนต้นๆที่มีการระบาดนะฮะย้อนกลับไปเกือบ40
ค่ะ ค่ะ
ปีเนี่ยนะครับ
ระบาดมา40 ปีแล้วเหรอคะ
เริ่มมีนะฮะมาตั้งประมาณ40
อ๋อ
ปีแล้วเนี่ยนะฮะ
อ๋อค่ะค่ะ
ผู้ป่วยรายแรกๆเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในเขตชนบท
อ๋อค่ะ
หรือว่าอยู่แถวชายป่าเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วเขาก็ไปจับสัตว์ป่าเนี่ยเอามาชำแหละรับประทานนะฮะหลังจากที่มีผู้ป่วยแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ 40 ปีที่แล้ว
ก็ประมาณนะประมาณ38-39 ปีแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
ที่เริ่มเจอครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
บางคนที่ป่วยแล้วเนี่ยจะติดต่อไปยังคนที่อยู่ใกล้ชิด โดยการสัมผัสต้องตัวกัน
อืม ค่ะค่ะ
นะฮะคนที่ติดต่อเนี่ยส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะครับเป็นญาติพี่น้องที่ดูแลใกล้ชิด
อืม
นะฮะหรือว่าถ้าเสียชีวิตนะครับผู้ป่วยเสียชีวิตเนี่ยญาติพี่น้องเขาก็จะทำศพ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะก็จะมาอุ้มมาจับมากอด
นะฮะ ในวิธีพิธีการที่เขาใช้เนี่ยเขาจะต้องมีการล้างทำความสะอาด
อา
นะฮะแล้วก็มีการมาสัมผัสตัวนะฮะเป็นกระบวนการเป็นพิธีกรรมของเขาเนี่ยนะครับตอนนั้นเป็นตอนที่จะติดเชื้อกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือแพทย์พยาบาล
ค่ะอันนี้น่าสงสารมากเลยคุณหมอเป็นกันเยอะมากเลย
ที่ไปรักษา ใน ตอนที่ยังไม่รู้ว่าเป็นอีโบลาแล้วไม่ได้ป้องกันตัวนะครับ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าถ้าแพทย์พยาบาลป้องกันตัวดีเนี่ยนะฮะ เช่นว่าใส่ชุดป้องกันนะฮะแต่ก็เป็นชุดป้องกันเชื้อในโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ถ้าป้องกันดีเนี่ยก็ไม่ติดนะฮะที่จะพลาดไปเนี่ยฮะส่วนใหญ่เป็นเพราะว่าการป้องกันเนี่ยไม่สมบูรณ์นะฮะเช่นว่าอุปกรณ์มีไม่ครบนะฮะหรือว่าไม่ได้ฝึกอบรมกันไว้ดีตอนใส่ตอนถอดเนี่ยนะฮะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันปนเปื้อนโดยมองไม่เห็นครับ
มันมาจากอะไรคะ
เชื้อจะอยู่ในเลือดสองคือว่าของเหลวอะไรที่อยู่ในร่างกายเนี่ยนะจะเป็นน้ำมูกเสมหะน้ำลายอาเจียน
ใคร ของเหลวในร่างกาย
นะฮะอาจจะมีเชื้อได้
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะฮะงั้นผู้ป่วยเนี่ยเขาอาจจะมีเหล่านี้ปนเปื้อนอยู่ตามตัวเขาใช่ไหมครับญาติพี่น้องใกล้ชิดเนี่ย
อ๋อๆค่ะ ค่ะ
ก็จะไปจับต้อง
อ
แต่ว่าผิวหืนังเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์ไปหมดทุกที่บางที่มีแผล
ม ค่ะ อ๋อมันก็จะเข้าไปทางช่องที่มันมีแผลอ๋อ
เข้าไปทางแผลหรือไม่ถ้ามือเปื้อนนะครับ
ค่ะ
เอามาขยี้ตา
แล้วไปหยิบอาหารอ๋อ
แล้วแคะจมูกนะฮะหรือเอาใส่ปากไม่รู้ตัวนะครับเราก็ทำกันอย่างนั้นอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นเชื้อจะเข้าได้นะฮะแต่ไม่ติดต่อทางอาหารไม่ติดต่อทางน้ำ
อืม ค่ะ ไม่ติดต่อทางอากาศไม่เหมือนกับเป็นอะไร
ไม่ติดต่อทางอากาศครับ
TB เป็นวัณโรคไม่ติดต่อเหมือนหรือเป็นหวัดไวรัสจาก
ครับ
ที่เป็นหวัดก็ไม่ใช่
ก็ที่ว่าพบมาตั้งเกือบ40 ปีแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการระบาดกลุ่มเล็กๆในพื้นที่เล็กๆแล้วก็
อืม ค่ะ
คุมได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในประเทศ4ประเทศเนี่ยเอาเป็น3ประเทศหลักแล้วกันเนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
ที่เขาคุมไม่อยู่เนี่ยมันมีปัญหาเป็นพิเศษของเขา
เช่นคืออะไรคะ
นะฮะอย่างเช่นว่าเขาเป็นประเทศส่วนใหญ่ประเทศหลังสงคราม
ค่ะ
นะฮะ ระบบต่างๆจะเป็นการปกครองระบบสาธารณสุขบริการสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยยังไม่ค่อยดีนะฮะสภาพความเป็นอยู่ก็
อือฮึ ค่ะ
แออัดหน่อยนะครับประชาชนเนี่ยการศึกษายังไม่ค่อยดีแล้วเวลาป่วยเขาก็ดูแลกันเองเป็นหลักประชาชนเนี่ยยังไม่ค่อยไว้ใจเจ้าหน้าที่
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะฮะบางทีก็ไม่ค่อยนิยม
ค่ะค่ะ
ที่จะเข้าไปโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศอย่างนั้นเนี่ยในประเทศ
อืม
ที่กำลังมีปัญหาแบบนั้นเนี่ยนะครับ
ที่ปิดๆอย่างงั้นอาค่ะ
ทำเป็นคำอธิบายว่าทำไมมันถึงกระจายแต่ว่าตอนนี้องค์การอนามัยโลกได้ประกาศไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ
ค่ะ
ว่าให้โรคอีโบลาเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระหว่างประเทศนะครับ
อืมค่ะ
พอประกาศไปแล้วเนี่ยก็จะเรียกร้อง
ค่ะ
ให้ประเทศต่างๆเนี่ยร่วมมือให้ความช่วยเหลือ
อามาช่วยได้อาค่ะ
นะครับนั่นส่วนหนึ่ง กับแนะนำประเทศต่างๆเหล่านั้นนะฮะโดยเฉพาะผู้นำประเทศเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าให้ระดมความร่วมมือและมาตรการต่างๆภายในประเทศเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุมโรคให้ได้นะครับคุมการเข้าออกนะฮะคนจะเข้าจะออกเนี่ยไม่ให้เข้าออกนะครับ
อา พื้นที่อาค่ะ ค่ะๆ
อย่างที่สองก็คือว่าให้ระดมความช่วยเหลือต่างๆภายในภาคส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยกันคุม
อืม ค่ะ
นะฮะใช้มาตรการ คัดกรองผู้เดินทางออกนอกประเทศ
ค่ะ
นะฮะส่วนหนึ่งก็ออกจากพื้นที่ ไม่ควรจะออกจากพื้นที่แล้วนะฮะแต่ถ้าจะออกนอกประเทศก็ให้มีการคัดกรองด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยจะช่วยให้การแพร่โรคออกมานอกเนี่ยนะฮะจะน้อยลงน้อยลงครับ
อืม ค่ะค่ะนี่กลับมา พูดถึงเรื่องของอาการบ้างดีกว่านะคะลักษณะอาการของอีโบลานี่มันเป็นยังไงกันแน่คะคุณหมอคะ
พอติดเชื้อไปแล้วเนี่ยนะฮะใช้ฟักตัวเรียกระยะฟักตัวนะครับ
ค่ะ อาค่ะๆระยะฟักตัว
อยู่ในร่างกายเนี่ยนะฮะก็ตั้งแต่2วัน
ค่ะ
ถึง21วันยาวที่สุดคือ 21 วันนะครับ
โอ้ได้ยาวนานขนาดนั้นเลยค่ะ
ในระหว่างนี้เนี่ยผู้ป่วยยังไม่มีอาการ นะฮะและยังไม่แพร่เชื้อนะครับ
อ๋อ ค่ะๆอ๋อเป็นไข้
พอเริ่มมีอาการเนี่ยจะเป็นไข้ก่อน ไข้เนี่ยจะไข้สูงกระทันหันเลยนะฮะแล้วก็จะอ่อนเพลียลงอย่างรวดเร็ว
อ๋อ อืมก็เหมือนไข้หวัดใหญ่
นะฮะ อย่างเงี้ยก็คล้ายๆไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมครับ
ทั่วๆไปอาคล้ายๆไข้หวัดใหญ่
แล้วก็จะ มีการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวใช่ไหมครับ
อ๋อยิ่งเหมือนไข้หวัดใหญ่ใหญ่เลยค่ะปวดเมื่อย
แล้วก็มีผื่นขึ้นตามตัวตามผิวหนัง
ผื่นนี่เหมือนไข้เลือดออกไหมคะเป็นจ้ำๆเลือดๆอย่างงั้น
ไม่ค่อยคล้ายเท่าไหร่
อ๋อ
นะฮะ ก็มีเป็นตุ่มนูนแต่จะบอกว่าคล้ายก็ได้นะฮะแต่ไข้เลือดออกแล้วไม่ใช่
อา
ผื่นมักจะไม่ใหญ่มากเหมือนกับอีโบลานะครับ
ค่ะๆ อ๋อนี่ผื่นใหญ่เหรอคะ
ผื่นเป็นผื่นนูน
ผื่นนูนขึ้นมาอา
นะฮะ แล้วก็มีอาเจียน
อ๋อมีอาเจียนด้วย
บางคนมีท้องเสีย นะฮะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าบางคนเนี่ยจะมีเลือดออก ถ้ารายที่
เลือดออกที่ผิวหนังหรือว่าที่ไหนคะ
แรงๆนะครับที่อาการมากๆแล้วเนี่ยคือจะอาเจียนเป็นเลือด
ค่ะ โอ้โฮตาย
ฮะหรือว่าถ่ายเป็นเลือดก็คือมีเลือดออกในทางเดินอาหาร
อาค่ะ
หรือว่าถ่ายปนเลือด
ค่ะ
อันนั้นน่ะที่ไปชื่อไปพ้องกับไข้เลือดออก
อาค่ะๆ
แต่ว่าที่ไม่เหมือนนะฮะ ไม่เหมือนไข้หวัดใหญ่ก็คือไม่ได้แพร่ทางอากาศ
อาค่ะไม่ได้ติดทางอากาศ
นะฮะ ที่ไม่เหมือนไข้เลือดออกก็คือว่าไม่ได้มียุงเป็นตัวนำ
อ๋อค่ะๆ
นะฮะแต่ติดโดยตรงคนต่อคนโดยการสัมผัส เลือด
ค่ะ
เสมหะน้ำเหลือง
ค่ะ
นะอาเจียนของผู้ป่วยนะครับ
ค่ะอาๆทีนี้ความรุนแรงมันไปทำไมถึงไปเสียชีวิตได้ล่ะ
เรื่องแรกเลยคือผู้ป่วยเนี่ยทานไม่ได้รับประทานไม่ได้เพลียมากนะครับ
อ๋อ ให้น้ำเกลือก็ไม่ช่วย
พอให้น้ำเกลือแล้วช่วยเนี่ยฮะ
อ๋อให้น้ำเกลือแล้วช่วยอาค่ะๆ
ให้น้ำเกลือแล้วช่วยอันนั้นเป็นเรื่องแรกนะครับ
ค่ะๆ
คือการรับประทานไม่ได้นะฮะ
อืม
ก็เลยทำให้อ่อนเพลียขนาดหนักนะฮะแล้วขาดน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ขาดอาหารขาดเกลือแร่นะครับ
อา
อันนั้นเป็นสาเหตุพื้นฐานที่ทำให้เสียชีวิต
ค่ะ
นอกจากนั้นก็คนที่ มีเลือดออกนะฮะถ้าเลือดออกมากนะฮะ
อืม
เกินไปเนี่ยนะฮะหยุดไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ก็จะเสียชีวิตด้วยนะครับ
อา
แล้ว นอกจากนั้นก็คือว่าระบบต่างๆของร่างกายเนี่ยในระหว่างที่ป่วยอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันอ่อนแอลงหมดเลย นะฮะคราวนี้หลายๆอย่างผสมกันเนี่ยก็ทำให้เสียชีวิตได้นะครับอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันเรื่องของการรักษารวมถึงตอนนี้ก็มีได้ยินเหมือนกับมีข่าวดีว่าคิดค้นยาในการรักษาได้แล้วหรืออาจจะต่อไปอาจจะนำไปสู่วัคซีนหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวจะกลับมาคุยความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์ของโรคอีโบลากันต่อกับคุณหมอศุภมิตรเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ความหมาย